Football City Travel จะขอพาทุกท่านมารู้จักสโมสรฟุตบอลประจำจังหวัดภาคตะวันตกว่า มีทีมใดบ้างโดยคัดแค่ทีมที่ใช้ชื่อจังหวัดเท่านั้น ภาคตะวันตกประกอบไปด้วย ห้า จังหวัด จังหวัดแรก เมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และเส้นทางสายประวัติศาสตร์ทางรถไฟสายมรณะก็ต้องกาญจนบุรี ซึ่งจังหวัดนี้มีทีมฟุตบอล สาม ทีมคือสโมสรกาญจนบุรี เอฟ ซี และกาญจนบุรีซิตี้ โดยสองทีมนี้จะอยู่ในไทยลีกสามส่วนเมืองกาญยูไนเต็ดปัจจุบันยุบทีมเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาเมืองที่ตะวันตกสุดของไทยที่มีคำขวัญธรรมชาติน่ายนภูมิพ้นเขื่อนใหญ่พระเจ้าตากเกรียงไกรเมืองไม้และป่างามก็คือจังหวัดตาก โดยตากก็จะมีทีมฟุตบอล สาม ทีมคือสโมสรนอทเทิร์นตากยูไนเต็ด โดยทีมนี้จะอยู่ในไทยเมเจอร์ลีกส่วนตาก เอฟ ซี และตากซิตี้ปัจจุบันยุบทีมไปแล้ว ถัดมาเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมชายหาดสวยอย่างจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีทีมฟุตบอลทีมเดียวคือสโมสรพีทีประจวบ เอฟ ซี โดยทีมนี้จะอยู่บนลีกสูงสุดคือในไทยลีกหนึ่งนั่นเอง ถัดมาเมืองขนมหม้อแกงอร่อย อย่างจังหวัดเพชรบุรี ก็มีทีมฟุตบอลสองทีมคือสโมสรเพชรบุรี เอฟ ซี โดยปัจจุบันทีมนี้ยุบทีมเป็นที่เรียบร้อย ส่วนเพชรบุรียูไนเต็ดนั้นอยู่ไทยอเมริและสุดท้ายถ้านึกถึงโอ่งมังกรก็ต้องจังหวัดราชบุรี มีทีมฟุตบอลทีมเดียวคือสโมสรราชบุรี เอฟ ซี จะอยู่บนลีกสูงสุดคือในไทยลีกหนึ่ง โดยทางฟุตบอลซิตี้ทราเวนก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้า